วันนี้ก็มาเดินตลาดนัดฮะ ที่ร้านสวนเสือไทย นะก็ถือว่ามีไม้สวยๆเยอะเลยนะ สวยสะดุดตาเยอะแยะนะ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ นี่ ดูราคาแล้วก็ อยู่ใน น่าสนใจ ออกมืดเลยมืดเลย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อันนี้คือมะพร้าวนกคุ้มนะ แต่เป็นชนิดใบด่างนะ หรือว่าเขาจะเรียกว่าว่านสากเหล็ก นะ อันนี้ขายอยู่ราคาเท่าไหร่นะ
ต้นนี้6,000ครับ
6,000นี่ฮะใบด่างเนี่ย 6,000 นะฮะ ส่วนตัวนี้นะ อันนี้ก็ใบด่างเหมือนกันนะ อันนี้ชื่ออะไรนะ
ซานาดูครับ
ซานาดูนะซานาดูด่าง นะเป็นตระกูลฟิโลฮะ เท่าไหร่นะ
ซานาดู500ครับ
500นี่ มันจะมีทั้งชนิดแคะและไม่แคะอันนี้ไม่แคะนะฮะนะ ถ้าแคะนี่จะแพงหน่อยใช่ไหม
ตัวแค่ราคาถูกครับ
ถูกเหรอฮะ
ใช่ครับ
ส่วน ตัวนี้ก็เป็น ฟิโล กุมารแดงด่างใช่ไหม
ใช่
ราคาอยู่ที่
กระถางละพันฮะ
กระถางละ1,000นะฮะนี่ก็มี หลายใบนะแล้วก็ ด่างสวยงาม นะฮะนี่ ลายด่างเขาเนี่ย ตัวนี้เป็น tricolor นะ tricolor อยู่ที่
150ครับ
150และตัวนี้เป็น
ตัวนี้เป็นพิงค์สเปซครับ
Pink Splash ราคา
150
150เหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ก็เป็น
อันนี้มิวคอนเฟสติ
ก็คือ มิวฮะนะมิว เป็นซิงโคเนียมเหมือนกันนะราคาอยู่150เหมือนกัน คือร้านนี้เนี่ยเป็นของที่ถือว่าเกรดพรีเมียมว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างที่จะ ถือว่าโอเคหน่อย แล้วก็ ตัวนี้เป็น เงินไหลมาด่างเหลือง อันนี้ชำข้อเนาะ
ใช่ครับไม้ชำข้อ
ชำข้อ ราคา อยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้กระถางก็250ครับ
250นะ นั่นเลยก็ได้ไปเลี้ยงแล้วแหละนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชำ
อันนี้ก็เกิดจากชำข้อเหมือนกันครับแต่เป็นใบเล็ก
ข้อเหมือนกัน ใบเล็ก
ใช่ครับเกิดจากชุดใบเล็ก
ตัวนี้ราคา 150แล้วก็
150ครับ
ด่างขาวนะ อยู่ที่80 บาท นะ นี่มาเจออันนี้มะนาว
ใช่ครับมะนาวแป้นด่าง
แป้นด่าง นะ650ใครสนใจอยากเลี้ยงมะนาวด่างเฮียป๋องว่าไงฮะเฮียป๋องยังไม่มาเลย ส่วนตัวนี้คือ
กระต่ายชมจันทร์
กระต่ายชมจันทร์
กระต่ายชมจันทร์ด่างตระกูลค้า
นะ ตระกูลคลาฮะ ตัวนี้ราคา
650ครับ
650นะ นี่ ตัวนี้
โชคเก้าชั้นครับ
โชคเก้าชั้นด่าง
ครับ ไม้ตอหกหน่อ
อ๋อไม้ต่อในหกมีหกหน่อฮะเนี่ย
ใช่ครับมีหกหน่อครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่
2,500ครับ
2,500 ก็ เฉลี่ยว่าหน่อละประมาณ400-500นะ
อ่าครับ
เนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันส่วนตัวนี้เป็น โชคเก้าชั้น ด่างชมพูแต่ด่างน้อยหน่อย
ด่างเหมือนกันครับ ใช่
ราคาอยู่ที่
800ครับ
800ตามมาเรื่อยๆฮะตามมาเรื่อยๆตัวนี้ ด่างชมพู
ใช่ครับ
ราคา
ต้นนี้25,000ครับ
25,000นี่ ด่างชมพู 25,000เอาแล้วอันนี้โดนแทะไปแล้วเหรอ
อ่า ตอนยกยอดครับมีปัญหาช่วงฝนพอดี
อ๋อก็เลยต้องตัดทิ้ง
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นก็จะเน่า
ใช่
รวมกันหมดฮะนี่แหละการดูแลต้นไม้ฮะต้องเข้าใจฮะนะ ตัวนี้ ด่างไอ้ด่างส้มหรือด่างอะไร
ใช่ครับเป็นออกด่างส้ม
ราคาอยู่ที่ 1,500มาดู
500ครับ
ปากกายดาวใช่ไหม ปากกายดาวนี้อยู่ที่800ใช่ไหม
ใช่
สองกระถางกระถางละ800 แล้วมาเก็บตกนิดนึงนี่ตัวนี้
อันนี้ โคโลคาเซียไวลาวา
โค ไหวลาวาตัวนี้เป็น
Red Eye
Red Eye นะ ก็ราคา50 บาท กระถางละ100อ่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้อีกนิดนึง ตัวนี้
อันนี้เป็นเปาะป่าด่างครับแต่ด่างน้อย
เปลาะ มันด่างน้อยหน่อยนะก็ราคาเลยอยู่ที่59เอง
ปลูกเป็นไม้ดอก
สวยงามฮะสวยงาม
ออกดอกทุกวัน
ส่วนตัวนี้ก็
อันนี้หูเสื
หูเสือ
อด่างครับ
ราคา59เหมือนกัน ก็ ถือว่าสวยๆงามๆนะโอ้โหนั่น
อันนี้ กุ้งด่างครับกุ้งฟลอริดาด่าง
กุ้งฟลอริดาด่างตัวนี้เท่าไหร่
ก้างกุ้งอันนี้800 บาทครับ
800นะก็สวยงามอยู่
ครับผม
และส่วนนั้นก็จะเป็น
อันนี้เป็นพิงค์ดราก้อนด่างเป็นไม้ไฮบริดไม้พัฒนา
พิงค์ดราก้อน ด่าง ราคาอยู่ที่
อันนี้1,500
1,500 บาทนะ เนี่ยต้นอย่างเล็กๆโอ้โหเนี่ยการชมพูสวยๆ เนี่ย แล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็น
ภูฉลุ
ภูฉลุด่าง
อินโดด่าง
เนี่ยอยู่ที่150เนี่ยสวยฮะเนี่ยนาเล็กก็มีแต่ไอ้พันธุ์เขียวธรรมดานะแต่พันธุ์ด่างยังไม่มี
นี่เป็นภูฉลุยักษ์ของอินโดนีเซียใบใหญ่นะครับใบยาวมาก
ของอินโดนะฮะนะ เฮียป๋องน่าจะสนใจอยู่พวกนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็พามาชมไม้สวยๆที่ร้านสวนเสือไทยกันนะก็ใครสนใจก็ทักได้นะ เข้าไปในเพจสวนเสือไทย ระยองนะเจอแน่ฮะ ไม้สวยๆครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิจนัย Channel สวัสดีครับ